หาด่วนเหรียญห้าบาทครุฑรุ่นนี้ผมรับซื้อเหรียญละ สองพัน บาทใครมีผมยินดีรับซื้อนะครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรียานร้านเปิดทุกวันนะครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับพบกับรายการมาเรียนรู้ไปด้วยกันยามเช้ากับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณทางช่องทางนี้นะครับช่องทางแฟนเพจ Facebook แบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณ FC ครับสวัสดีครับสวัสดียามเช้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านครับใครเข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมขอไลค์ขอแชร์หน่อยนะวันนี้เป็นวันหวยออกนะครับใครที่เข้ามาดูแฟนคลับ FC ของผมทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์นะครับถูกรางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองถึงรางวัลที่ห้าและเลขท้ายสองตัวบนสามตัวบนนะครับทุกท่านเลยครับนี่ฮะสวัสดีนะครับพี่จารีนะครับสวัสดีพี่อินทนินนะฮะสวัสดีพี่โซนะครับสวัสดีพี่มิตรนะครับ FC จากไต้หวันนะฮะสวัสดีพี่ภูมินะครับสวัสดีพี่นมสดนะครับนี่ฮะใครมีเหรียญห้าบาทรุ่นนี้ครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ไปด้วยกันครับใครมีเหรียญห้าบาทครุฑรุ่นนี้ใครเคยเห็นเหรียญห้าบาทครุฑรุ่นนี้รบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับอ่าเดี๋ยวผมขอแชร์ก่อนเด้อนี่ฮะเหรียญห้าบาทรุ่นนี้ผลิตขึ้นเป็นจำนวนหลายๆล้านเหรียญนะครับแต่จะมีเพียงแค่บางอันนะครับที่มีราคานะอ่าฟังดีๆนะครับจะมีแค่บางอันที่มีราคานะครับใครที่เข้ามาดูอยู่นะครับแล้วมีเหรียญห้าบาทครุฑรุ่นนี้หรือว่าเคยเห็นนะครับรบกวนกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับผมจะได้รู้ว่าเฮ้ยเหรียญที่ผมเอามาให้เพื่อนๆได้ดูเนี่ยมันมีจริงแล้วเหรียญพวกนี้มันได้อยู่ตามบ้านตามเก๊ะตามตู้ของเพื่อนๆเนี่ยเพียงแค่เพื่อนๆฝึกสังเกตครับเพื่อนๆก็จะเจอเหรียญแบบหายากแบบที่ผมกำลังตามหาอยู่ครับใครมีนะครับแบบที่ผมกำลังตามหาอยู่ผมยินดีรับซื้อนะครับอ่านี่ฮะกดหนึ่งมาเต็มเลยกราบขอบพระคุณนะครับ นี่ฮะมามาไม่ว่าจะเป็นแบงค์เก่านะครับเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับพระเครื่องพระบูชาใครมีแล้วอยากจะขายเนี่ย add ไลน์ ไอ ดี ได้ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับนะครับแต่ถ้าเกิดของของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดอ่านอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้นะครับมีไลน์เข้ามาเนี่ยวันหนึ่งห้าหมื่นถึงหกหมื่นไลน์ผมอ่านไม่ทันจริงๆครับอ่าสวัสดี FC นะครับทั้ง หนึ่งพันเก้าร้อย ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับเหมือนเดิมนะเพื่อนๆใครที่มี นี่ครับเครื่องกระเบื้องกาน้ำชาแบบนี้นะครับไซส์เล็กๆแบบนี้มีราคานะเพื่อนๆแบบนี้นะครับใบหนึ่งนะฮะถ้าเป็นเก่าสภาพสมบูรณ์ใบหนึ่งสองถึงสามหมื่นบาทนะครับเห็นใบเล็กๆแบบนี้นะฮะใครมีนะครับปั้นชานะครับเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายครามนะครับผมยินดีรับซื้อนะนี่ไซส์ใหญ่แบบนี้ก็มีราคาสภาพสมบูรณ์นะครับใบหนึ่งหลักหมื่นนะแบบนี้สภาพสมบูรณ์ใบหนึ่งหลักหมื่นนะครับนี่ฮะสำหรับปั้นชาแบบนี้นะครับใครมีก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้เด้อมามามาเรามาดูอย่างอื่นก่อนดีกว่าครับ ระหว่างรอเพื่อนๆนะครับผมก็มีนี่มาให้เพื่อนๆดูครับเป็นธนบัตรยี่สิบบาทครับเป็นธนบัตรยี่สิบบาทที่ใช้อยู่ในยุคสมัยรัชกาลที่สิบหรือในยุคปัจจุบันครับผมเชื่อว่าในกระเป๋าของเพื่อนๆทุกคนมีธนบัตรยี่สิบบาทรัชกาลที่สิบใบนี้ครับอยู่ที่บ้านอยู่ในกระเป๋าเงินเคยใช้ใช้จ่ายกันทุกวันแต่เพื่อนๆไม่เคยสังเกตครับเพราะธนบัตรยี่สิบบาทรุ่นนี้มีราคาใบละ สามพัน เพื่อนๆดูดีๆนะครับอ่าธนบัตรรุ่นนี้มีราคาใบละ สามพัน ดูที่ตรงไหนอ่ะเพื่อนๆดูครับดูที่ตรงไหนเอ๊ดูที่ตรงไหนดีดูที่ตรงนี้ครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นตัวเลขไหมครับ ธนบัตรใบนี้ได้พิมพ์ตัวเลขเคลื่อนด้านบนนี่เพื่อนๆเห็นไหมครับนี่เคลื่อนแบบนี้หนึ่งจุดนะครับนี่ฮะเคลื่อนตรงนี้หนึ่งจุดแล้วตัวเลขก็ได้มาอยู่ด้านล่างอีกหนึ่งจุดเพื่อนๆเห็นไหมครับ อ่าค่อยๆดูนะใครมีแบงค์ยี่สิบรุ่นนี้ครับหยิบขึ้นมาจากในกระเป๋าครับหยิบขึ้นมาจากในกระเป๋าแล้วทำความรู้จักไปพร้อมๆกันครับ ก่อนจะใช้ต้องดูย้ำนะก่อนจะใช้ต้องหยิบดูก่อนนะครับเพราะบางใบอย่างใบนี้มีมูลค่าสูงถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเท่าเพียงแค่เพื่อนๆดูตรงนี้ครับ ดูนะจุดที่หนึ่งนะครับเลขนี่จุดที่หนึ่งนะครับเลขตรงนี้นะครับเคลื่อนมาอยู่ตรงนี้แล้วเลขจุดที่สาม มาอยู่ตรงนี้ครับ capture ไปเลยครับ capture เลยครับนี่คือธนบัตรยี่สิบบาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่สิบแต่ขายได้ฟังดีๆนะครับแต่ขายได้ใบหนึ่ง สามพัน บาทใครมีนะครับยินดีรับซื้อนะแต่ต้องเป็นแบบแปลกๆแบบนี้ เพื่อนๆดูนะครับแบบธรรมดายังไม่มีราคาต้องเป็นแบบแปลกๆแบบนี้คือเลขเคลื่อนเพื่อนๆเห็นไหมครับเลขเคลื่อนแบบนี้ capture เลยครับ capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับอ่า capture เลยครับแบบแปลกๆของแปลกๆมันมีจริงแล้วขายได้จริงนะครับใครมีนะครับก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้นะอ่า capture เลยครับ capture ไว้เลยครับนี่ฮะแบบนี้แบบแปลกๆครับขายได้จริงครับอ่า capture เลยจ้ะ นี่ฮะอ่านี่มีคนกดเก้ากดหัวใจรัวๆมาแล้วมามามีคนบอกมีค่ะใจเย็นๆนะลูกใจเย็นๆนะครับค่อยๆดูนะธนบัตรใบนี้ตัวเลขต้องแปลกแบบนี้นะเดี๋ยวดราม่าอีกเดี๋ยวมีดราม่าอีกเพื่อนๆดูนะครับเลขหายไปครึ่งหนึ่งเลขมาโผล่อยู่ด้านล่างครึ่งหนึ่ง แบบนี้สภาพใหม่ใบละ สามพัน บาทนะครับอ่านี่ฮะมามาเรามาดูยี่สิบบาทอีกหนึ่งใบครับพอดีวันนี้นะฮะหยิบธนบัตรชุดนี้ออกมาเพื่อจะนำไปจัดโชว์ที่โรงกษาปณ์รังสิตนะครับนี่ในวันพรุ่งนี้ถึงวันอาทิตย์นะครับผมก็ได้นำธนบัตรแบบแปลกๆธนบัตรรุ่นเก่าเนี่ยไปจัดแสดงที่งานนะครับอ่าใครว่างนะครับก็เรียนเชิญนะฮะที่โรงกษาปณ์รังสิตนะครับ แต่ธนบัตรยี่สิบบาทใบนี้ครับเป็นธนบัตรยี่สิบบาทที่ออกใช้ในสมัยรัชกาลที่เก้ามองดูก็แปลกแล้วเพื่อนๆเพื่อนๆลองมองที่ธนบัตรใบนี้ครับมองที่ธนบัตรใบนี้พอหยิบขึ้นมาปุ๊บก็แปลกแล้วมันแปลกตรงไหนเพื่อนๆดูครับตัวเลขเพื่อนๆดูที่ตัวเลขฮะ <coughs> ถ้าธนบัตรของทุกท่านใบใดฟังดีๆนะครับถ้าธนบัตรของทุกท่านใบใดไม่ว่าจำเป็นจะเป็นแบงค์ยี่สิบแบงค์ห้าสิบแบงค์ร้อยแบงค์พันมีเลขมาอยู่ที่ตรงนี้ครับเพื่อนๆดูนะมีเลขมาอยู่ที่ตรงนี้แบบนี้มีราคาแต่ถ้าเกิดเป็นเลขอยู่ตามปกติอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ไม่มีราคานะครับแบบนี้นะครับสภาพใหม่ก็ใบหนึ่งสามพันบาทหนึ่งร้อยห้าสิบเท่าเลยนะเพื่อนๆสำหรับธนบัตรยี่สิบบาทนะครับนี่ฮะใครมีนะครับก่อนหยิบใช้นะสังเกตนิดนึงเนาะว่าธนบัตรยี่สิบบาทแบบนี้มันมีจริงแล้วขายได้จริงนะครับนี่เพื่อนๆดูครับ ดูนะ capture ไว้เลยนะครับ capture เลยครับใครที่ capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับ capture เลยจ้านี่ครับ นี่แบบนี้สภาพใหม่แบบนี้ใบละ สามพัน นี่ใบนี้สภาพถือว่าใช้ได้นะครับก็ใบหนึ่ง สองพัน กว่าบาทแต่ร่องรอยผ่านการใช้งานพวกนี้นะฮะนี่เพื่อนๆเห็นรอยพับไหมครับเป็นเครื่องยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าธนบัตรพวกนี้มันได้หลุดเล็ดลอดออกมาสู่มือประชาชนจริงๆแล้วได้หมุนเวียนอยู่ในระบบจริงๆอ่านี่พี่วันเพ็ญบอกว่าตัวเลขอยู่ที่พระพักใช่ครับตัวเลขของธนบัตรใบนี้ได้พิมพ์เคลื่อนมาอยู่ตรงพระพักนะครับแบบนี้มีราคาใบหนึ่ง สามพัน บาท capture ครับ capture แล้วกดเก้ากดหัวใจรัวๆให้ผมเลยครับ capture เลยครับอ่าแบบนี้หายากขายได้จริงใบหนึ่ง สามพัน บาทเด้อมามามาสวัสดี FC ทั้ง สามพันหนึ่งร้อย ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวระหว่างรอเพื่อนนะผมก็มีหลากหลากหลายมาให้เพื่อนๆดูครับนี่เพื่อนๆเคยเห็นเหรียญนี้ไหมครับเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกครับออกใช้เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้าออกใช้เป็นจำนวนหลายๆสิบล้านเหรียญนะครับแต่ของเพื่อนๆหยิบขึ้นมาครับเหรียญสิบบาทพระราชพิธีกาญจนาภิเษกที่มีราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาทเพื่อนๆดูครับดูตามผมนะค่อยๆดูนะไม่ดราม่านะครับขอบพระคุณนะครับสำหรับหัวใจทุกดวงนะครับอ่าขอบพระคุณพี่ปานีนะครับนี่ฮะ ขอบพระคุณพี่ปานีนะครับให้ความรู้ดีๆที่ไม่เคยที่ไม่เคยรู้หาได้จากที่ไหนใช่ครับผมมานั่งแหกปากเปล่าๆเนี่ยไม่เคยบอกว่าขายสักครั้งฟังดีนะครับที่ผมมานั่งพูดตอนเช้าเนี่ยผมไม่เคยบอกว่าผมขายสักครั้งแต่ผมมาแนะนำเพื่อนๆว่าเฮ้ย แบบนี้มันมีจริงนะแล้วมันขายได้จริงเพื่อนๆดูครับใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกรุ่นนี้ผมเชื่อมีทุกคนมีหลายคนครับแต่เพื่อนๆไม่เคยสังเกตเพื่อนๆหยิบขึ้นมาแบบนี้นะครับ หยิบขึ้นมาแบบนี้นะแล้วเพื่อนๆตั้งจับแบบมือแบบผมนะครับแล้วหมุนเพื่อนๆลองหมุนดูครับถ้าเหรียญสิบของท่านเป็นพระเศียรตรงยังไม่มีราคาฟังดีๆนะครับใครมีเหรียญสิบกาญจนาแล้วเป็นแบบพระเศียรตรงยังไม่มีราคาแต่ถ้าเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้จับแบบนี้ครับ แล้วหมุน อ่าจับแบบนี้แล้วหมุนถ้าของทุกท่านเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้แบบนี้ยังไม่กลับนะแบบนี้เรียกว่าพระเศียรขวางถ้าของทุกท่านเป็นแบบพระเศียรกลับแบบนี้เหรียญหนึ่งผมรับซื้อนะครับสภาพสวย สองพัน บาทจากเหรียญสิบกาญจนาภิเษกที่เป็นเหรียญที่ใช้จ่ายกันในชีวิตประจำวันนะเยอะมากๆเนี่ยอย่างเช่นเหรียญนี้นะครับมีร่องรอยผ่านการใช้งานเพื่อนๆดูนะมีร่องรอยผ่านการใช้งานจะทำให้นะครับฟังดีๆนะจะทำให้เหรียญนี้ราคาลดลงมาจากราคาที่ สองพัน นะก็อาจจะเหลือประมาณ แปดร้อย พันหนึ่งขึ้นอยู่กับสภาพผ่านการใช้งานย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับใครมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกหยิบแบบนี้นะครับจับแบบนี้แล้วหมุนครับ แล้วหมุนฮะอ่านี่ถ้าเกิดของทุกท่านเป็นแบบพระเศียรกลับผมยินดีรับซื้อนะครับแต่ถ้าเกิดของทุกท่านเป็นแบบพระเศียรตรงฟังดีๆนะครับของทุกท่านเป็นแบบพระเศียรตรงยังไม่มีราคามีราคาเฉพาะแบบพระเศียรกลับเท่านั้นนะครับนี่ย้ำหลายรอบมากๆเลยนะนี่ฮะเดี๋ยวมีดราม่าอีกโอ้ยฉันมีเหรียญสิบบาทกาญจนาภิเษกทำไมคุณถึงไม่ซื้อดูครับย้ำนะ FC ของผมเป็นเป็นพยานนะครับ FC ของผมทั้ง สามพันสี่ร้อย ท่านนะครับเป็นพยานนะว่าผมรับซื้อเหรียญสิบบาทกาญจนาแบบพระเศียรกลับเท่านั้น พระเศียรตรงยังไม่มีราคาเด้อมามามาครับมาอันต่อไปเรามีอะไรมาให้เพื่อนๆดูครับ มีพระเครื่องพระทองคำครับเพื่อนๆนี่ฮะเป็นพระเครื่องที่ทำจากทองคำแท้นะครับต้องบอกเพื่อนๆนะว่าผมรับซื้อพระทองคำเหรียญทองคำให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอนะแล้วลองส่งรูปของท่านมาประเมินราคานะครับนี่เผื่อบางองค์นะครับเกินทองห้าเท่าสิบเท่ายี่สิบเท่านะครับอ่านี่ฮะ นี่พระทองคำนะครับเหรียญทองคำทุกรุ่นนะฮะนี่ยินดีรับซื้อให้ราคาดีมากกว่าร้านทองแน่นอนครับอ่าอันต่อไปครับอันต่อไปมาดูอะไรดีนี่ครับเพื่อนๆวันนี้ผมมีนี่มาให้เพื่อนๆดูครับเป็นเงินพดด้วงครับ เป็นเงินพดด้วงครับเพื่อนๆเห็นว่าเม็ดกลมๆเล็กๆแบบนี้นะครับราคาไม่เล็กนะบอกเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นไซส์สองบาทเนี่ยเม็ดหนึ่งนะครับสตาร์ทที่ สามถึงห้าหมื่น บาทนะนี่เอ้ยไม่ใช่ไซส์สี่บาทเนี่ยเม็ดหนึ่งสตาร์ทที่ สามถึงห้าหมื่น บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นไซส์สองบาทเนี่ยสตาร์ทที่ สองหมื่น สองหมื่นห้า สามหมื่น สามหมื่นห้า นะครับนี่ฮะอันนี้เป็นเงินพดด้วงที่ออกใช้ในยุครัตนโกสินทร์นะเพื่อนๆเคยดูหนังเรื่องอเจ้าไหมครับนี่ฮะเงินพดด้วงพวกนี้ใช้ในยุคอเจ้านะครับแต่ถ้าเกิดอันนี้เป็นเม็ดใหญ่ถึงมีราคาแต่ถ้าเกิดเป็นเม็ดเล็กแบบนี้ครับ เป็นเม็ดเล็กแบบนี้ครับเพื่อนๆดูนะเม็ดเล็กที่อยู่ตามในถุงแบบนี้ผมก็รับซื้อนะเม็ดหนึ่งห้าร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยหนึ่งพันพันห้าขึ้นอยู่กับสภาพนะขึ้นอยู่กับสภาพของพดด้วงขึ้นอยู่กับแม่ตาของพดด้วงนะครับใครมีนะครับเห็นเม็ดดำๆแบบนี้นะมีราคานะครับบางทีมากกว่าราคามากกว่าทองหนักเป็นบาทบาทอีกนะอ่านี่ครับสำหรับเงินโบราณนะครับใครมีนะครับก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอกันเข้ามาได้นะเผื่อเพื่อนๆนะครับอาจจะรับเงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเลยนะครับวันอาทิตย์ร้านก็เปิดนะครับร้านเปิดตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นทุกวันนะครับร้านตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านเด้อนี่ฮะแล้วก็นี่มีนี่ให้เพื่อนๆดูครับอันนี้เป็นพระเครื่องครับนี่ชุดนี้จะเป็นพระเครื่องของหลวงพ่อโสธรนะครับรุ่นแปดสิบปีกรมตำรวจเมื่อวานก็ได้มีพี่ท่านหนึ่งนำมาขายให้ผมนำมาแบ่งให้ผมเป็นจำนวนถึงเก้าองค์นะนี่ชุดนี้ครับวันเดียวเช่าได้เก้าองค์ครับนี่ฮะรับเงินเกือบโอ้โหต้องบอกนะพี่ท่านนี้นะครับเดินทางมาจากจังหวัดแปดริ้วนะครับรับเงินเกือบ สองแสน บาทนะนำพระเครื่องมาแบ่งให้ผมเช่าบูชานะครับใครมีนะครับพระเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นพระเก่าพระใหม่พระกล่องนะครับอยากจะแบ่งให้ผมเช่าบูชาพระกิ่งนะครับพระเหรียญนะฮะลอง add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามานะครับนี่ฮะอ่านี่เลยใครมีนะครับก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี กันเข้ามาได้เด้อนี่ฮะยินดีรับเช่ายินดีรับซื้อนะครับนี่สำหรับพระของหลวงพ่อโสธรนะครับรุ่นนี้สร้างขึ้นเป็นจำนวนเยอะมากๆนะอ่าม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 าสวัสดีเพื่อนๆ FC ทั้ง สองพันเก้าร้อย ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กันนะครับอ่านี่ฮะ พี่ปานีบอกว่าดูให้เข้าใจไม่เข้าใจอะไรให้ถามทุกคนมี นี่ครับ เบียบอกมีหนทางทำมาหากินแตกต่างกันไปไปคอมเมนต์ว่าพี่เขาไม่ชอบไม่เชื่อก็ไม่ต้องดูใช่ครับพี่ปานีครับใครไม่เชื่อไม่ต้องดูนะขอบพระคุณนะครับสำหรับพี่นวลนะครับนี่ฮะสำหรับไลค์ทุกไลค์แล้วก็หัวใจทุกดวงนะครับใครที่เข้ามาดูก็เหมือนเดิมครับขอคนละไลค์ขอคนละแชร์วันนี้วันหวยออกขอให้ทุกท่านถูกหวยรวยเบอร์ครับมีคนบอกว่าผมโม้เดี๋ยวนี่นี่พี่เขาบอกว่าผมโม้พี่คนอะไรเนี่ยคนสองเมืองนะครับบอกว่าผมโม้นะครับพี่คนสองเมืองเคยมาร้านผมหรือเปล่า พี่คนสองเมืองเคยมาร้านผมหรือเปล่าครับพี่คนสองเมืองไม่เคยมาร้านผมนะอ่าแล้วเพื่อนแล้วพี่สองเมืองรู้ได้ไงว่าผมโม้นะครับวันนี้นะครับอยากจะทำตัวให้เป็นคนอารมณ์ดีเลยไม่อยากด่านี้อ่ามาครับมาครับใครที่ดูอยู่นะครับเอาเฉพาะ FC ผมดีกว่าใครไม่อยากดูนะครับเลื่อนฟีดครับเลื่อนฟีดไปไกลๆครับเลื่อนฟีดไปเลยจ้าเหรียญที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงนะเพื่อนๆฟังดีๆนะครับเป็นเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงปีพศสองพั ห้าร้อยยี่สิบ ถึงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เพื่อนๆเห็นไหมครับ เพียงแค่ผมวางแบบนี้ มี FC ของผมหลายท่านรู้แล้วว่าเหรียญที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยเป็นเหรียญอะไรอ่านี่ครับเพื่อนๆฟังดีๆนะครับ FC ของผมก็จะรู้แล้วว่าเหรียญที่ผมเอามาให้เพื่อนๆดูเนี่ยมันเป็นเหรียญที่ลักษณะแบบไหนอ่าติ๊กตอกติ๊กตอกแบบไหนดีแบบไหนดีสวัสดี FC ทั้ง สามพันสี่ร้อย ท่านนะครับใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละไลค์ขอคนละแชร์เหมือนเดิมเป็นกำลังใจให้กันนะครับนี่ฮะอ่ะเพื่อนๆดูนะครับพี่กาญจนาสอนสำแดงบอกว่านี่ครับนี่นี่ขอบพระคุณนะครับสำหรับคำยืนยันพี่กาญจนาสอนสำแดงบอกว่ารับซื้อจริงๆค่ะไปมาแล้วขอบพระคุณครับพี่อ่าใครที่ใครที่ จะบอกว่าไงอ่ะ ใครที่อยากจะเดินทางมาหาผมถึงที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาสี่ย่านนะครับหาง่ายสะดวกปลอดภัยสามารถเดินทางมารับเงินสดกลับบ้านไปได้เลยนะครับมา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 เรามาดูนี่กันดีกว่าเหรียญที่ทุกท่านเห็นนะครับเป็นเหรียญห้าบาทครุฑปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบและปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองนะครับเหรียญแบบนี้นะฮะมีราคาแต่ต้องเป็นเหรียญแบบที่ผมตามหานะครับเหรียญแบบที่ผมตามหาคือเหรียญห้าบาทแบบนี้ครับเพื่อนๆดูนะ เป็นเหรียญห้าบาทแบบนี้ครับเพื่อนๆดูลองสังเกตดูครับ นี่ฮะส่งรูปไปแล้วอ่านนะแต่ไม่ตอบตกลงรับซื้อหรือเปล่า FC ช่วยบอกหน่อยครับถ้าผมอ่านแล้วไม่ตอบผมรับซื้อไหม อ่าฟังดีๆครับ FC ของผมช่วยพิมพ์บอกพี่เขาหน่อยว่าถ้าผมอ่านแล้วผมไม่ตอบ ผมซื้อหรือเปล่าฟังดีๆนะครับใครที่ส่งไลน์เข้ามาแล้วนะครับ ไอ ดี ไลน์ตามหน้าจอนะแล้วผมเปิดอ่านแล้วผมไม่ตอบกลับแสดงว่าของของท่านยังไม่มีราคานะครับอ่าดูนะฮะเหรียญห้าบาทที่ทุกท่านเห็นเป็นเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองครับเป็นด้านซ้ายมือเป็นเหรียญแบบแปลกๆเพื่อนๆเห็นไหมครับแปลกแบบไหนลักษณะการปั๊มเพื่อนๆดูนะครับลักษณะการปั๊มของเหรียญมีลักษณะการปั๊มเคลื่อนแบบนี้ครับ เพื่อนๆเห็นไหมฮะร่องรอยแบบนี้นี่ฮะร่องรอยแบบนี้นะครับ นี่เคลื่อนแบบนี้แค่เคลื่อนนิดเดียวก็ สองพัน แล้วเพื่อนๆดูนะฮะด้านหน้านะครับก็ลักษณะจะได้ชัดเจนเลยครับนี่ฮะ เพื่อนๆเห็นไหมครับลักษณะการปั๊มแบบนี้นี่ฮะแบบนี้มีขอบเนื้อเกินแบบนี้ถ้าใครมีเหรียญห้าบาทครุฑเฉียงรุ่นนี้นะครับแล้วเป็นแบบนี้ฮะ แล้วเป็นแบบนี้ครับนี่ถ้าเป็นแบบนี่มีเนื้อเกินแบบนี้มีราคานะครับจากราคาเหรียญห้าบาท ฟังดีๆนะครับจากราคาเหรียญห้าบาทจะแปรเปลี่ยนนะครับเป็น สองพัน บาททันทีนะครับใครมีเหรียญห้าบาทครุฑรุ่นนี้นะฮะลองสังเกตดูนะครับเพราะเพื่อนๆบอกว่าเหรียญพวกนี้มันมีจริงนะผมบอกเพื่อนๆนะครับมีทุกคนนะครับ เอามาขายผมเป็นประจำนะอ่ะขอบพระคุณ FC ทุกท่านนะครับนี่ฮะเห็นไหมใครที่ผมดูไลน์แล้วผมเปิดอ่านแล้วแล้วผมไม่ตอบกลับแสดงว่าของของท่านยังไม่มีราคานะครับดูนะเพื่อนๆดูนะครับนี่ฮะใครมีเหรียญห้าบาทลักษณะที่ปั๊มเคลื่อนออกมาแบบนี้ปั๊มเคลื่อนแบบนี้นะครับนี่ปั๊มเคลื่อนแบบนี้ผมยินดีรับซื้อนะครับด้านซ้ายมือนะเหรียญด้านซ้ายมือนะครับอันหนึ่งนะฮะนี่ครับเหรียญละ สองพัน บาทแต่ถ้าเกิดเป็นแบบด้านขวามือนะครับสภาพใหม่อันหนึงก็ประมาณร้อยหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นด้านซ้ายมือสภาพใหม่ สองพัน บาทมันยี่สิบเท่าเลยนะครับ capture เลยครับเพื่อนๆใคร capture แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ นี่ฮะใคร capture แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับอ่านี่ฮะ นี่ มีพี่กมลมานบอกว่ามีค่ะใจเย็นๆนะครับพี่กมลมานดูนิดนึงเนาะอ่านี่ครับดูนิดนึงใครที่ส่งไลน์มาแล้วนี่ย้ำหลายรอบมากนะครับใครที่ส่งไลน์มาแล้วแล้วผมยังไม่ตอบกลับเปิดอ่านแล้วไม่ตอบกลับแสดงว่าของของท่านยังไม่มีราคาเด้ออ่า capture ครับ capture แล้วกดหนึ่งกดหัวใจรัวๆให้ผมหน่อยครับ capture เลยจ้า นี่ capture เลยครับ เป็นไงครับเพื่อนๆกับเหรียญห้าบาทตราครุฑปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสองที่ผมนำมาให้เพื่อนๆดูเนี่ยว่าแบบนี้มันมีราคาใครมีนะครับแบบนี้ก็ลอง add ไลน์ ไอ ดี ตามหน้าจอแล้วลองส่งรูปของเพื่อนๆเนี่ยมาประเมินราคาของของท่านมีราคาผมจะตอบกลับนะครับแต่ถ้าเกิดของของท่านยังไม่มีราคากราบขออภัยมาณที่นี้นะครับขออนุญาตเปิดอ่านอย่างเดียวนะเพราะตอนนี้นะครับมีไลน์เข้ามาวันหนึ่งเนี่ยเกิน ห้าหมื่น ไลน์มันตอบไม่ทันจริงๆครับวันนี้นะครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณเนี่ยขอลาเพื่อนๆทั้ง สามพันห้าร้อย ท่านไปก่อนพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมแบงค์เข็มเพชรวัตถุโบราณนะครับรับซื้อแบงค์เก่าเหรียญเก่าเครื่องเงินเครื่องกระเบื้องเครื่องลายคามกาน้ำชานะครับรับเช่าพระเครื่องพระบูชานะครับของเก่าของมีค่าทุกชนิดนะครับใครมีนะครับลอง add ไลน์ ไอ ดี มาเลยนะครับ แอท ไซน์ บี เอ เอ็น เค ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม นะครับหรือท่านใดอยากจะเดินทางมาที่ร้านนะครับร้านเข็มเพชรวัตถุโบราณตั้งอยู่ตรงข้ามธนาคารกรุงไทยสาขาศรีย่านร้านเปิดทุกวันนะครับ